สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำ mod นะคะ เป็น mod สำหรับคนที่มีภาคดารานะคะ คือจะได้เงินคูณตามจำนวนที่เราต้องการเลย เว็บนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์ตามนี้เลย พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าจะ copy จากใต้คลิปก็ได้ ที่ไม่อยากแจกลิงก์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบินนะคะ คือ YouTube มันไม่ค่อยอยากให้แจกลิงก์อ่ะ ก็กดค้นหาด้วย Google แล้วก็อันแรกเลยค่ะ นี่ก็จะเข้ามาหน้านี้ จากนั้นก็ไปกดที่ไฟล์ตรงนี้นะคะ จะมีให้เลือกนะคะว่า คูณยี่สิบ สิบ เก้า แล้วแต่จำนวนเงินที่เราอยากได้เลย อันนี้จะลงคูณยี่สิบแล้วกัน ก็กด กดที่เราจะโหลดนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลย นี่นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็จะได้ไฟล์มาหนึ่งตัว จากนั้นกดคลิกขวา แยกไฟล์ไปที่ เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา ลองคลิกเข้าไปดู ก็จะมี mod หนึ่งอันนะคะ จากนั้นไปที่ Document Electronic Arts The Sims สี่ แล้วก็ mod อันนี้ค่ะ จะเห็นว่า mod มีเยอะมาก แยกเป็นสัดส่วนจะได้หาง่ายๆ เราก็ลาก ที่เราแตกไฟล์ไว้เข้ามาในมาใน mod เลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้เงินเยอะแค่ไหน เมื่อเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวลองกดหางานดู เห็นไหมคะ ปกตินี้เราจะได้ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน นะคะ ถึงมากที่สุด หกพัน ถ้า ถ้าไม่ได้ใช้ perk อะได้ประมาณ หกพัน บาท แต่อันนี้งานจ้างสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เลย เห็นไหมคะ mod อันนี้คูณยี่สิบนะคะ ใครอยากได้น้อยๆ ให้เวอร์กว่านี้ก็กด กดตามที่อยากได้เลยค่ะ ก็ลองไปดูเอานะ อันนี้เอาเป็นแสนสามแล้วกัน เดี๋ยวรอไปดูวันที่ทำงานดีกว่า ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ เมื่อมาถึงวันทำงานนะคะ ให้ทำแถบตรงนี้ให้มันเต็มเลยค่ะ ให้เต็มหลอดเลย เราจะได้เงินสูงสุดตามที่มันเขียนไว้ นี่นะคะ เมื่อทำงานเสร็จแล้วเราก็จะได้เห็นไหมคะ อันนี้ได้ตั้ง สองแสนหกหมื่น เลย ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ในช่องยังมีวิธีลง mod แล้วก็แนะนำ mod อื่นๆอีกเยอะเลย ก็ไปดูกันได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย